ปกติก็ไม่ค่อยชอบกินกาแฟนะครับ
ครับ
ไม่ชอบเพราะว่ากินแล้วมันจะใจสั่น
กาแฟทั่วไป
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้เขาบอกว่ามันไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าหญ้าหวาน
ครับ
ใช้แต่น้ำตาล
ครับ
อันนี้กินไปรู้สึกว่ามันจะไม่ใจสั่นนะครับ
ครับ
มันจะแบบถ้าเรากินกาแฟทั่วไปมันจะ ใจสั่นวิววิวอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกับคอแห้งบ้างอะไรอย่างนี้ แต่กินตัวนี้รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าครับ
ครับ
ผมมีปัญหาสุขภาพครับก็คือ หนึ่งเลยนะครับ จะมีอาการปวดหัววิงเวียนหน้ามืด บ่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาฉี่นะครับ ฉี่มันจะเป็น แบบออกเหนียวเหนียวเหลืองๆเลย มันจะฉี่แล้วมันมีมดมดขึ้นมา เป็นน่าจะเป็นเบาหวานแต่ไม่กล้าไปตรวจตอนนั้นนะฮะ พอได้มาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ บาลานซ์คอฟฟี่แล้วก็ WO นะครับสองตัวนี้ หลังจากอาการแบบที่ฉี่ มันจะเป็นสีเหลืองเหลืองเหนียวเหนียวเนี่ย มันจะตอนนี้มันจะเป็นแบบฉี่พุ่งแล้วครับ ฉี่พุ่ง แล้วก็ สีมันจะเป็นใสๆแล้ว แล้วก็อาการวิงเวียนปวดหัวอยู่บ่อยๆ แบบหน้ามืดตามัวก็รู้สึกว่า ดีขึ้นครับ แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่า กินแล้วก็ น้องชายนะครับ น้องชาย รู้สึกว่าโอเคขึ้นครับ ประทับใจครับ
ครับ